โดยศาลอาญาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีที่พันตำรวจโททักษิณยื่นฟ้องนายกษิตที่ขึ้นกล่าวคำปราศัยบนเวทีชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในทำนองว่าพันตำรวจโททักษิณพยายามทุกวิถีทางที่จะยึดประเทศไทยเป็นสมบัติส่วนตัว ศาลเห็นว่าคดีมีมูลจึงมีคำสั่งประทับรับฟ้องและนัดพร้อมคู่ความในวันที่ หก กันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันเดียวกันนี้ค่ะ นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.ก็ได้มอบหมายให้นายคารมพลทกางทนายความนปช.เดินทางมาที่ศาลอาญาเพื่อยื่นฟ้องนายเทพไทยเสนพงศ์โฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทกล่าวหาว่ากลุ่มนปช.มีการซ่องสุมกำลังและอาวุธปืนจำนวน สาม จุด ซึ่งศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาและนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเวลา เก้านาฬิกา ส่วนอีกคดีที่นายเทพไทยหมิ่นประมาทกล่าวหาว่านายปลอดประสบสุรัสวดีรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ศาลได้ให้แนวทางการประนอมข้อพิพาทนะคะแก่คู่ความทั้งสองพร้อมนัดให้มีการประนอมข้อพิพาทกันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยได้เตรียมที่จะยื่นฟ้องนายแพทย์บุรณัฐ สมุทรรักษ์ค่ะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ที่กล่าวหาว่าตนเป็นอันธพาลต่อศาลในสัปดาห์หน้าหากแพทย์บุรณัฐไม่กล่าวขอโทษภายในวันพรุ่งนี้